สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ วันนี้พามาดูแปลงทุเรียนนะครับ อยู่ที่เวียดนามนะครับ เป็นเวียดนามใต้นะครับ ตัวนี้พามาชมบรรยากาศในสวนกันนะครับ ตัวนี้เป็นทุเรียน พันธุ์หลี่เซานะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองของ ประเทศเวียดนามนะครับ ตัวนี้ก็ได้ลูกมาหลายปีแล้วนะครับ มาดูลักษณะลูกกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์เบานะครับ พันธุ์หลี่เซานะครับ อายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ 90 วันนะครับ ซึ่ง จะห่างจากหมอนทองบ้านเราอยู่ประมาณ 30 วันนะครับ หมอนทองจะเก็บที่ 120 แต่ตัวหลี่เซานี่เก็บอยู่ที่ 90 วันนะครับ เวียดนามใต้นะครับ ดูสภาพอากาศแล้วก็พื้นดินนะครับ ก็ ดูจะคล้ายๆนะครับกับประเทศไทยเหมือนกันนะครับ อากาศแล้วก็ภูมิประเทศนะครับ ตัวนี้เขาก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ ในสวนนี้นะครับ ตัวนี้จะลงแค่พันเดียวนะครับ พัน รีเซานะครับ แต่ เจ้าของสวนแปลงนี้นะครับแกมีอยู่2แปลงนะครับ จะมีแปลงเล็กอีกแปลงหนึ่งซึ่งแปลงนั้นจะปลูก2พันด้วยกันนะครับ เป็นพันธุ์ รีเซา นะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ของเวียดนามแล้วก็พันธุ์โดน่านะครับ ชมบรรยากาศกันนะครับ ทั้งสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศก็ คล้ายๆกับประเทศไทยนะครับในส่วนของเวียดนามใต้นะครับ สามารถปลูกทุเรียนได้เหมือนกันนะครับ มาดู ระบบการให้น้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะ มินิสปริงเกอร์นะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะ ของระบบน้ำการให้น้ำนะครับ ในสวนทุเรียนในเวียดนามนะครับ จะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ หัวเล็กๆนะครับ โดยตอกยึดเข้ากับต้นทุเรียนเลยนะครับตัวนี้นะครับ